พระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือซามูเอลเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของอิสราเอลก็พากันมาหาซามูเอลที่เมืองรามา และพูดกับท่านว่าดูเถิดท่านชราแล้ว และพวกบุตรของท่านไม่ได้ดำเนินตามอย่างชีวิตของท่าน บัดนี้ขอท่านได้ตั้งพระราชา ให้วินิจฉัยพวกเราอย่างประชาชาติทั้งปวงเถิด ถ้อยคำที่พวกเขาพูดว่าขอตั้งพระราชา ให้วินิจฉัยเราทั้งหลาย ทำให้ซามูเอลไม่พอใจ ซามูเอลจึงทูลอธิษฐานต่อพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงตอบซามูเอลว่า จงฟังเสียงประชาชน ในเรื่องที่พวกเขาพูดกับเจ้า เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ละทิ้งเจ้า แต่พวกเขา ละทิ้งเรา ไม่ให้เราเป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา ตามการกระทำทั้งสิ้นซึ่งพวกเขาทำแก่เรา ตั้งแต่วันที่เรานำพวกเขา ออกมาจากอียิปต์จนถึงวันนี้ คือพวกเขาละทิ้งเราและปรนนิบัติพระอื่น ดังนั้นเขาจึงทำเช่นเดียวกันต่อเจ้าด้วย บัดนี้จงฟังเสียงของพวกเขา แต่เจ้าต้องตักเตือนพวกเขาอย่างจริงจัง และสำแดงให้พวกเขาทราบถึง กฎของกษัตริย์ผู้ที่จะครอบครองพวกเขา โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับและขอสวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ และพี่น้องทั้งหลาย ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากโต๊ะศิษยาภิบาล เป็นการเยี่ยมเยียนนำโบสถ์สู่บ้านนำจิตวิญญาณสู่พระคริสต์นำชีวิตสู่การรับใช้พระเจ้าร่วมกัน วันนี้เราโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับเราจะเข้าไปสำรวจเรื่องราวพระคัมภีร์เล่มที่9และเล่มที่10คือหนังสือซามูเอลฉบับที่1และซามูเอลฉบับที่2ชื่อพระคัมภีร์ทั้งสองเล่มนี้ทางภาษาเดิมและภาษาไทยเรียกว่าซามูเอล ตามชื่อของผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์อิสราเอลในพระคัมภีร์นะครับ พระเจ้าทรงเรียกซามูเอลให้เป็นผู้นำที่สำคัญมากในช่วงสุดท้ายของชนชาติอิสราเอล ในสมัยสหพันธ์12 เผ่า เรื่องราวของพระคัมภีร์ซามูเอลมีเนื้อหาค่อนข้างยาว ในพระคัมภีร์ฉบับภาษากรีกภาษาละตินและภาษาอังกฤษได้แบ่งออกเป็นสองเล่มคือ ซามูเอลฉบับที่1และซามูเอลฉบับที่2 ซามูเอลเป็นผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายคนที่ 13 อยู่ในช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอลตั้งรกรากถิ่นฐาน ในดินแดนแห่งคำสัญญา พวกเขาได้ดำเนินชีวิตอย่างล้มลุกคลุกคลานในความเชื่อในความสัตย์ซื่อ ในความจงรักภักดีต่อพระเจ้า จึงเป็นเหตุให้พวกเขาพบกับความพ่ายแพ้อยู่บ่อยครั้ง อิสราเอลต้องเผชิญกับศัตรูที่น่ากลัวอย่างพวกฟิลิสเตีย ที่มีกองกำลังทหารมากมายมีความเชี่ยวชาญในการรบ อิสราเอลมีความเกรงกลัวต่อชาวฟิลิสเตีย ซึ่งเวลานั้นกำลังขยายอำนาจแผ่อิทธิพลไปอย่างกว้างขวาง ด้วยเหตุนี้เองชนชาติอิสราเอล ขอมนุษย์ให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขา แต่พระเจ้าทรงมีพระทัยสูงกว่ามนุษย์ อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็ทรงอนุญาต ให้เป็นไปตามใจปรารถนาของคนอิสราเอลในเวลานั้น ชนชาติอิสราเอลจึงมีกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ปกครองต่อมา เวลานั้นเป็นการรวมตัวกันเป็นสห12เผ่า มีพระเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นศูนย์กลางได้สิ้นสุดลง สมัยของกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์จึงจะเริ่มต้นขึ้น พระเจ้าทรงให้ซามูเอลเจิมซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของคนอิสราเอล ต่อมากษัตริย์ซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงให้ซามูเอลเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลคนต่อมา อย่างไรก็ตามนะครับหากเราจะเข้าไปดูภาพรวมของซามูเอลทั้งฉบับที่1และฉบับที่2พระคริสตคัมภีร์ก็ได้ฉายเราเห็นภาพต่างๆอาจแบ่งได้ดังต่อไปนี้นะครับ ตอนที่1เมื่อเราอ่านในหนังสือซามูเอลฉบับที่1นะครับบทที่1ถึงบทที่7ก็เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าให้ซามูเอลเป็นผู้วินิจฉัยสมัยแรกดังที่กล่าวมาแล้ว ผู้วินิจฉัยคือผู้ปกครองผู้เผยพระวจนะผู้ตัดสินคดีความต่างๆพระคัมภีร์หนังสือซามูเอลฉบับที่1บทที่1ได้บันทึกเรื่องราวการกำเนิดซามูเอล ซามูเอลมีบิดาชื่อเอคานาเป็นคนเผ่าเอฟราอิม มีมารดาชื่อนางฮานา ครั้งหนึ่งหลังจากที่นางฮานา ถวายบูชาและมีพิธีเลี้ยง นางฮานาก็ร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้าเพราะนางฮานาไม่มีบุตร นางได้ขอบุตรชายคนหนึ่งจากพระยาเวห์ และนางสัญญาว่าถ้าพระเจ้าประทานบุตรให้ก็จะถวายบุตรนั้นแด่พระเจ้าตลอดชีวิต พระเจ้าจึงฟังคำทูลขอของนางฮานา ได้ประทานบุตรชายให้กับนางได้ตั้งชื่อว่าซามูเอล เมื่อนางฮานาได้ตั้งครรภ์นั้นก็ตั้งชื่อบุตรว่าซามูเอลตามที่พระเจ้าบอก ได้ถวายบุตรแด่พระเจ้า และนางก็แต่งบทเพลงประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงเป็นกำลังเป็นความหวัง ผู้ใดที่มาพึ่งพระองค์ก็จะสามารถเอาชนะความท้อแท้ใจได้ บทเพลงนางฮานาตอนหนึ่งได้ประพันธ์ว่า พระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์ แต่คนอธรรมจะต้องถูกทำลายในความมืด เพราะว่ามนุษย์จะชนะด้วยกำลังของเขาก็หาไม่ บรรดาผู้ต่อสู้พระยาเวห์จะถูกทำลาย พระองค์จะทรง ส่งฟ้าร้องจากสวรรค์ต่อสู้เขา พระยาเวห์จะทรงพิพากษาจนสุดปลายพิภพ พระองค์จะประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์ และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ซามูเอลฉบับที่1ข้อ11ถึงบทที่7ข้อ17เป็นช่วงเวลาที่ซามูเอลได้ปฏิบัติพระเจ้าต่อหน้าเอลี ผู้ซึ่งเป็นปุโรหิต พระเจ้าตรัสแล้วเรียกซามูเอลตั้งแต่ยังเด็ก แม้ว่าพระองค์จะไม่ตรัสบ่อยนัก พระเจ้าก็มีพระประสงค์ในชีวิตของซามูเอล แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตบุตรของเอลีทั้งสองคน เพราะว่าเขาทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ให้เกียรติพระเจ้า เห็นแก่เงิน เห็นแก่ตัว เป็นอันธพาล ลบหลู่พระเจ้า พระเจ้าเองก็เตือนเอลีในเรื่องบุตรที่จะต้องสอนเขาเป็นผู้ให้เกียรติแด่พระเจ้า แต่เอลีก็ละเลยในเรื่องนี้ พระเจ้าบอกที่จะไม่ใช้ตระกูลของเอลีต่อไป ต่อมาเมื่อเราดูนะครับ เมื่อพวกฟิลิสเตียขยายอิทธิพลยกกองทัพมาทำสงครามกับคนอิสราเอล เขาก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ นักรบชาวฟิลิสเตียได้ฆ่าบุตรของเอลีทั้งสองคน แม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะหามหีบพันธสัญญาออกไปรบ พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่กับพวกเขา พวกเขาต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ กองทัพของชาวฟิลิสเตียได้ยึดหีบพันธสัญญา พวกเขานำไปไว้ใกล้กับพระ และรูปเคารพของพวกฟิลิสเตีย ทำให้บรรดารูปเคารพและพระต่างๆ เช่นพระดาโกนคอหัก แขนหัก บรรดาผู้คนล้มป่วย เกิดวิบัติต่างๆ พวกฟิลิสเตียจึงได้คืนหีบพันธสัญญามาไว้ที่เมืองคีริยัตเยเอริม เป็นเวลานานหลายปี จนอิสราเอลคร่ำครวญถึงพระเจ้า ซามูเอลจึงเรียกชุมนุมบรรดาคนอิสราเอลที่เมืองมิสปา ฟื้นฟูจิตวิญญาณของพวกเขา ให้พวกเขากลับมาหาพระเจ้า ละทิ้งรูปเคารพ ละทิ้งพระบาอัล พระอัฏฐาโรธ กลับมาหาพระเจ้าพระยาเวห์อย่างสุดจิตสุดใจ และได้นมัสการพระเจ้าอย่างจริงจัง ต่อมาฟิลิสเตียได้ยินว่าอิสราเอลชุมนุมกันที่เมืองปิสปาจึงยกทัพมาทำลาย แต่พระเจ้าทรงต่อสู้ คนฟิลิสเตีย จนพวกเขาพ่ายแพ้หนีกระจัดกระจายซามูเอลจึงตั้งศิลาที่นั้นว่าเอเบนเอเซอร์ เมื่ออิสราเอลเชื่อฟังพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อพระองค์ก็สามารถเอาชนะ ยึดเอาเมืองต่างๆที่เสียไปก่อนนั้นกลับคืนมา ตลอดชีวิตของท่านก็ออกเยี่ยมเยียนตามเมืองต่างๆตลอดชีวิตของซามูเอล น้องที่รักครับเมื่อเราอ่านซามูเอลนะครับภาพที่สอง เมื่อเราได้อ่านหนังสือซามูเอลฉบับที่1บทที่8ถึงบทที่15พระคัมภีร์ก็ได้ฉายภาพให้เราเห็นเมื่อซามูเอลชราแล้ว ได้เผชิญกับอุปสรรคเหมือนกับเอลีบุตรทั้งสองของซามูเอลก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม เป็นผู้รับใช้ที่เห็นแก่สินบน และบิดเบือนความยุติธรรม จึงเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้ประชาชนอิสราเอล มาหาซามูเอลขอตั้ง กษัตริย์ ที่เป็นมนุษย์เหมือนชนชาติอื่นๆ พระเจ้าจึงมีบัญชาให้ซามูเอลตั้งกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ให้เหมือนชนชาติอื่นๆได้ กษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลคือซาอูลเป็นบุตรคิชมาจากเผ่าเบนจามิน ระยะเริ่มต้นซาอูลเองก็ไม่ได้รับการยอมรับ จนกระทั่งซาอูลรบชนะอัมโมนจึงได้รับการยอมรับ ก็จะทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอะไรก็ตามเราต้องอาศัยช่วงเวลาประสบการณ์สะสมทีละเล็กน้อยเราจึงจะยอมได้รับขั้นสูงต่อมา หากดูซามูเอลนะครับก็ได้หนุนน้ำใจบรรดาชนชาติอิสราเอลและกษัตริย์ซาอูล ให้มีความจงรักภักดี สัตย์ซื่อต่อพระเจ้านมัสการพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เมื่อซาอูลเป็นกษัตริย์มีแต่กองทัพไม่มีวังนะครับไม่มีราชสำนักไม่มีรัฐบาลไม่มีเมืองหลวง มีอำนาจอันจำกัด อิสราเอลไม่เคยมีกษัตริย์มาก่อนจึงไม่รู้ว่าจะปฏิบัติต่อกษัตริย์อย่างไร ตลอดชีวิตของกษัตริย์ซาอูลมีแต่การทำสงคราม ครั้งหนึ่งซาอูลไปรบกับชนชาติอามาเลกสงครามนี้เรียกว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์ให้มีการทำลายทุกอย่างซาอูลไปรบและได้รับชัยชนะ แต่กษัตริย์ซาอูลไม่ได้ปฏิบัติตามกฎของการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทำลายทุกอย่าง ซามูเอลย้ำเตือนซาอูลว่าการเชื่อฟังประเสริฐยิ่งกว่าเครื่องบูชา การกบฏและการดื้อดึงเป็นความผิดบาปเพราะทอดทิ้งคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้าบอกซามูเอลได้ให้ถอดถอนกษัตริย์ซาอูลออกจากตำแหน่ง เมื่อกษัตริย์ซาอูลไม่ได้ทำตามพระบัญชาของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ซามูเอลฉบับที่1บทที่16ถึง31พระคัมภีร์ก็กำลังฉายภาพให้เราเห็นพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ทรงพอพระทัยในตัวของดาวิด พระเจ้าจึงมีพระดำรัสไปถึงซามูเอลให้เจิมกษัตริย์องค์ใหม่ จากครอบครัวของเจสซีชาวเบธเลเฮม ซามูเอลได้ทำตามที่พระเจ้าบอกจึงไปนมัสการพระเจ้า ถวายบูชาที่บ้านเบธเลเฮม และเชิญครอบครัวของเจสซีมาร่วมถวายบูชาด้วย เวลานั้นซามูเอลไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงเจิมผู้ใด เมื่อบุตรของเจสซีเดินผ่าน มาแต่ละคน พระเจ้าทรงดลใจซามูเอลว่าไม่ใช่ เมื่อบุตรชายทั้ง7ของเจสซีผ่านไปไม่มีใครที่พระเจ้าทรงเจิมไว้เป็นกษัตริย์เลย พระเจ้าให้บทเรียนแก่ซามูเอล ว่าเราจะมองดูคนดูที่รูปร่างภายนอกและหน้าตาเพียงอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ซาอูลก็เป็นบทเรียนที่สำคัญ แต่พระเจ้าทรงมองดูทอดพระเนตรที่จิตใจเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่า ซามูเอลไม่ได้ บุคคลที่พระเจ้าเจิมจึงถามเจสซีว่า บุตรของท่านมีอยู่หรือเปล่า เจสซีจึงตอบว่าเหลืออยู่อีกคนกำลังเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งหญ้า ซามูเอลจึงให้เจสซีไปตามบุตรคนนั้นมา บุตรคนสุดท้องมีชื่อว่าดาวิด เมื่อดาวิดมาถึงพระเจ้าตรัสให้ซามูเอลเจิมดาวิดทันที พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สวมทับอย่างมากตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา พระเจ้าเลือกดาวิดเพราะเหตุว่าเขามีคุณสมบัติของผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ ดาวิดรักฝูงแกะของเขา เขาพาฝูงแกะไปยังทุ่งหญ้าเขียวสด แกะได้กินอิ่ม เขาพาปลาแกะของเขาไปยังที่มีน้ำใส และไหลเอื่อยๆ แกะกินแล้วไม่เป็นอันตราย นอนพักหลับสบาย ดาวิดมักจะดิดพิณกล่อมแกะของเขาอยู่เสมอ ให้แกะมีอารมณ์ดีและมีความเพลิดเพลิน นั้นเป็นภาพของจิตใจของดาวิดที่ได้ดูแลแกะเขาเป็นอย่างดี ในยามที่ฝูงแกะต้องเผชิญกับศัตรูสัตว์ร้าย ดาวิดก็สามารถปกป้องการฝูงแกะของตนเอง และ ฆ่าบรรดาสัตว์ร้ายทั้งหลายที่จะมากินแกะของเขา ดาวิดจึงได้เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ รักแกะ รู้จักแกะ เลี้ยงแกะ ป้องกันแกะ นำฝูงแกะ แกะจึงเจริญเติบโตและเกิด ลูกดก มีบ่อยครั้งพระเจ้าเปรียบพระองค์เอง เป็นผู้เลี้ยงแกะ บรรดาประชากรของพระองค์เป็นเหมือนฝูงแกะ พระเจ้าจึงทอดพระเนตรมองหากษัตริย์ที่จะเป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงรักประชากรของพระองค์ พระเจ้าจึงให้ซามูเอลเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์ของประชากรของพระองค์ เป็นผู้แทนของพระองค์ ดาวิดเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี มองเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เหมือนอย่างที่ดาวิดได้ประพันธ์ในบทเพลงสดุดีบทที่ 23 ครั้งหนึ่งกษัตริย์ซาอูลเกิดหากเราดูในรายละเอียดนะครับครั้งหนึ่งก็กษัตริย์ซาอูลเกิดความคลุ้มคลั่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า จากท่านไป ซาอูลปราศจากความสุข มหาดเล็กจึงเสนอให้ดาวิดมาบรรเลงพิณให้ซาอูลฟัง ทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเพลงซาอูลก็หายจากการคลุ้มคลั่ง มีความชุ่มชื่น ซาอูลจึงรักดาวิดให้ดาวิดเข้ามารับราชการถืออาวุธของซาอูล จุดเปลี่ยนของดาวิดเมื่อดาวิดแสดงความกล้าหาญออกสู้รบกับศัตรูชาวฟิลิสเตีย คือนายทหารที่ชื่อว่าโกริอัตทหารรูปร่างสูงใหญ่6 ศอก มายืนท้าทายคนอิสราเอล40 วัน 40 คืน ไม่มีใครกล้า ดาวิดจึงรับอาสาเข้าไปต่อสู้และรบจนได้รับชัยชนะ ฆ่าโกริอัต ทหารฟิลิสเตียแตกพ่ายและหนีไป เมื่อดาวิดเดินทางจากการรบได้รับชัยชนะบรรดาประชาชนผู้หญิงก็ออกมาเต้นรำ ป่าวประกาศสรรเสริญดาวิด ซาอูลไม่เคยได้ยินเช่นนั้นมาก่อน ที่ได้บอกว่า ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นซาอูลฆ่าคนเป็นพัน ซาอูลจึงมีความอิจฉาดาวิดตั้งดาวิดเป็นผู้บัญชาการกองพันอยู่ทัพหน้า หมายที่จะให้ ทหารของศัตรู ได้รบแล้ว ฆ่าดาวิดได้ แต่ไม่เป็นเช่นนั้น ดาวิดทำทุกอย่าง ได้ประสบความสำเร็จเป็นที่รักใคร่ของประชาชน เมื่อออกรบก็ได้รับชัยชนะทุกครั้ง ซาอูลจึงหาวิธีการกำจัดดาวิดออกจากเส้นทาง ส่งดาวิดออกไปรบแนวหน้า ท้ายแล้วซาอูลหาวิธีกำจัดดาวิดด้วยตัวของท่านเอง แต่พระเจ้าก็ทรงปกป้องดาวิดให้พ้นจากอันตรายทุกครั้งไป ไม่ว่าดาวิดจะหนีไปทางไหนซาอูลก็ตามไป ซาอูลประกาศก้องผู้ใดให้ความช่วยเหลือดาวิดต้องมีโทษถึงตาย มีอยู่2 ครั้งที่เราดูใน พระคัมภีร์ซามูเอลนี้นะครับ ที่ซาอูลตามดาวิด จนพบและดาวิดมีโอกาสที่จะฆ่าซาอูลได้ แต่ดาวิดไม่ทำเพราะดาวิดให้เกียรติพระเจ้าให้เกียรติซาอูลเพราะ เขาเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ ช่วงเวลานั้นชนชาติอิสราเอลต้องต่อสู้รบกับชนชาติฟิลิสเตียตลอดเวลา เหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งเมื่อกองทัพฟิลิสเตียเข้ามาทำสงครามกับคนอิสราเอล ที่ใกล้ภูเขากิโบอา คนอิสราเอลพ่ายแพ้และล้มตายเป็นจำนวนมาก ในคนที่ล้มตายนั้นมีราชโอรสของซาอูลคือโยนาธาน อามิดาดับ มันคีชูวา ถูกฆ่าหมด กษัตริย์ซาอูลถูกยิงด้วยธนูบาดเจ็บสาหัส ท่านชักดาบออกทรงล้มทับดาบเสียชีวิต ฝ่ายคนอิสราเอลก็รับความพ่ายแพ้ ทหารคนฟิลิสเตียพบศพของซาอูลและราชรถทั้งสาม พวกทหารฟิลิสเตียประกาศชัยชนะมัดพระศพทั้งสี่พระองค์ไว้ที่กำแพงเมืองเบตชาน ชาวบ้านจากยาเบตกิเลอาดได้ยินข่าวนั้นมีความโศกเศร้าและสงสารจึงเดินทางคืนอย่างรุ่ง ไปปลดพระศพ ของซาอูลและนำไปเมืองยาเบตและทำพิธีนั่น ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของพระคัมภีร์หนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่ง หากเรามองผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ เราก็เห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระองค์ ที่มีต่อชนชาติของพระเจ้า พระองค์ทรงเรียกและพระองค์ทรงเรียก คนทุกยุคทุกสมัยให้ทำภารกิจของพระเจ้า พระองค์ทรงมอง จากภายใน บุคลิกลักษณะจิตใจและจิตวิญญาณเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องครับเรา ตอนจบของหนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ เพียงแต่ความโกรธความอิจฉา นำความตายมาสู่ซาอูล ไม่เพียงแต่เท่านั้นยังลุกลามไปทางชนชาติ เราจะดับไฟแห่งความโกรธความอิจฉานี้ได้อย่างไร เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ที่ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์ทรงไถ่เรา ให้พ้นจากความผิดบาป พระองค์ทรงชำระเราให้สะอาดและบริสุทธิ์และพระองค์ทรงประทานองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่กับเราเพื่อเราจะมี ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความรักมีความเมตตามีความดี มีความสัตย์ซื่อนะครับอันนี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ให้อยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ นั่นก็เป็นภาพกว้างๆของ ซามูเอลฉบับที่1นะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการเดินทางสำรวจเส้นทางพระคัมภีร์ ในหนังสือซามูเอลฉบับที่1นี้ ต่อไปเราก็จะออกเดินทางดูภาพรวมของพระคัมภีร์ ซามูเอลฉบับที่2กันต่อไปนะครับ พี่น้องมีโอกาสได้อ่านล่วงหน้าก่อนก็จะดีมากครับหรือได้ฟังเรื่องราวจากพระคัมภีร์ที่ ข้าพเจ้านำแบ่งปันแบบภาพรวมอย่างนี้กลับไปอ่านอีกทีก็จะได้เห็นถึงพระประสงค์เสียงตรัสของพระเจ้าผ่านชีวิตของคนต่างๆในพระคัมภีร์ ผ่านชีวิตของเอลีผ่านชีวิตของซามูเอล ผ่านชีวิตของซาอูลและต่อไปเราเห็นผ่านชีวิตของดาวิดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เราเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านบุคคลต่างๆนะครับผ่านมุมมองหลายมุมมองเพื่อเราจะได้นำมาประยุกต์ใช้เพื่อเราจะได้เดินทางเติบโตในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์กันต่อไปนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรับฟังของพี่น้องทุกท่านนะครับโปรดติชมเพื่อทางคณะทำงานจะได้ปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับสิ่งนี้ก็ให้เป็นที่ชอบพอต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและเป็นที่หนุนใจซึ่งกันและกันต่อไปนะครับเราจะพบกันอีกในครั้งต่อไปครับในซามูเอลฉบับที่2ขอบคุณครับสวัสดีครับขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนพระพรให้แก่พี่น้องทุกๆคนและทุกท่านที่ได้รับฟังในวันนี้ครับพระเจ้าทรงอวยพรครับ